สวัสดีจ้า ตอนนี้พวกคุณอยู่กับปากเปล่า วันนี้เราจะมาสปอยเรื่องอาชญาเกม เรื่องราวเกี่ยวกับการตีแผ่ด้านมืดของวงการเกม ที่เกมเมอร์ทุกคนอยากจะไปถึงอันดับ top ๆของเกมนั้นๆ ทำให้มีกลุ่มที่เรียกว่ารับจ้างปั๊ม rank หรืออันดับให้เกมนั่นเอง ซึ่งลูกค้าก็มีตั้งแต่เด็กประถม มัธยม จนไปถึงผู้ใหญ่วัยทำงาน ยูหนุ่มที่ชอบเล่นเกมเป็นชีวิตจิตใจ เล่นตลอดเวลาฝีมือไม่เป็นสองรองใคร จนเขาได้มาพัวพันกับการรับจ้างปั๊ม rank ด้วย เราจะได้เห็นมุมมองต่างๆในวงการเกม ที่หลายๆ คนอาจจะไม่ค่อยรู้ เรื่องราวจะเป็นยังไงมาดูกัน เริ่มเรื่องกันที่พ่อหนุ่มคนนี้เขาชื่อว่ายู ยูเป็นคนที่ติดเกมมากๆ เรียกได้ว่าหยุดเล่นแค่ตอนนอนเท่านั้น บ้านของยูเปิดร้านถ่ายเอกสาร ปริ้นงานทุกชนิด ยูมีหน้าที่แค่คอยส่งเอกสารกับงานที่ปริ้นให้ลูกค้า ไปซื้อตลับหมึกมาเติมให้พ่อ เขาติดเกมถึงขนาดที่ไม่สนโลกอะไรทั้งนั้น นั่งรถไฟฟ้าก็เลยสถานี ซื้อตลับหมึกให้พ่อก็ซื้อผิด จนพ่อมักจะบ่นเขาเป็นประจำ อยู่ไม่มีงานทำไม่ได้เรียน นอนกินและเล่นเกมวนแบบนี้ซ้ำๆทุกวัน แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็เป็นคนหนึ่งที่มีฝีมือด้านการเล่นเกมที่ไม่เป็นสองรองใครและเก่งมากๆ จนวันหนึ่งอยู่ๆก็มี user ในเกมคนหนึ่งทักมา ชื่อว่าโฮมคิวลิสเขาถามยูว่าอยากเล่นเกมแล้วได้เงินไหม ให้มาเจอกันที่ร้านแลมเพจชั้น2ซึ่งยูที่กำลังนอนเล่นเกมอยู่ ก็ถึงกับตาโตรีบไปตามคำชักชวนของบุคคลปริศนาในเกมทันที พอมาถึงโฮมคนที่ทักยูไปในเกมก็มาต้อนรับ โฮมเป็นหัวหน้าแก๊งของเกมเมอร์ระดับโหด สถานที่ที่โฮมนัดยูมา มันก็เป็นร้านเที่ยวสังสรรค์กันยามค่ำคืน แต่ที่ต่างออกไป เพราะว่าที่นี่รวมเกมเมอร์ระดับมืออาชีพไว้เยอะแยะไปหมด หรือทางภาษาเกมเมอร์จะเรียกพวกเขาเหล่านี้ว่า pro player นั่นเอง ยูตื่นเต้นมากได้เจอพวกระดับเทพในเกมหลายๆคน โฮมพายูไปแนะนำให้รู้จักกับพีทและทอย สมาชิกในทีม ยูอยากเป็นนักแข่งเกมมาก เลยถามโฮมว่าเขาต้องทำยังไง โฮมก็เลยบอกว่าต้องพิสูจน์ก่อนว่ายูเก่งจริงไหม โดยการแข่ง1 ต่อ 1 กับพีท ยูดูลุกลี้ลุกลนมากๆ เพราะไม่เคยต้องมาเล่นให้ใครดู ปกติเล่นคนเดียวเหงาๆอยู่ในบ้าน เขาเผลอทำมือถือตกไปหนึ่งครั้งก่อนจะแข่ง พอเริ่มแข่งก็เป็นฝ่ายของพีทที่สอยหัวยูแตกไปได้แบบคมๆ และจบเกมเป็นฝ่ายของพีทที่ชนะไป หลังจากนั้นยูก็เดินหน้าหงอยมาคุยกับโฮมหน้าร้านว่าเขาแพ้ แต่โฮมก็บอกยูว่าเขาไม่ได้สนใจว่าจะแพ้หรือชนะ เขาสนแค่เก่งจริงหรือเปล่า และยูก็ผ่านการคัดเลือก โฮมอธิบายขั้นตอนต่อไปให้ยูฟังว่าการหาเงินของพวกเขาไม่ใช่การแข่งเกม แต่เป็นการปั๊ม rank ซึ่งยูที่ได้ยินแบบนั้นก็ไม่ค่อยถูกใจสักเท่าไหร่ เพราะว่ามันผิดกฎของเกม โฮมก็เลยให้ยูกลับไปลองตัดสินใจดูแล้วมาบอกเขาใหม่ แถมยังบอกอีกว่าปั๊ม rank ได้เงินเยอะกว่าพวก pro player แข่งเกมอีก ตัดมาที่ยูกำลังจะเดินเข้าบ้าน ก็เจอเด็กข้างบ้านที่สนิทกับยู มักจะขอให้ยูช่วยเล่นเกมให้เป็นประจำรวมไปถึงวันนี้ด้วยยูก็เลยช่วยแบกไปหนึ่งเกมยูถามเด็กข้างบ้านว่าถ้ามีคนมาจ้างเราปั๊มแรงจะทำไหมเด็กข้างบ้านก็ตอบแบบไม่ต้องคิดเลยว่าทำพอเล่นเกมด้วยได้เงินด้วยจะมีใครโชคดีแบบนี้บ้างวันต่อมายูก็เลยตัดสินใจกลับไปหาพวกโฮมซึ่งฐานลับของพวกเขาก็เป็นตึกแถวเก่าๆ3ชั้นโฮมอธิบายสิ่งที่ต้องทำก็คือจะมีลูกค้ามาจ้าง rate ราคาก็ตามอันดับความสูงของ rank ในเกมนั่นเองตกแล้วจะได้เดือนละ 50,000 บาทต่อคนยูก็เริ่มทำตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาผ่านไปหลายวันยูเริ่มมีเงินใช้เขาก็เลยโชว์ป๋าโทรไปหากิฟแฟนของเขาเพื่อจะชวนไปกินข้าวกับเพื่อนที่ทำงานในวันศุกร์ที่จะถึงนี้แต่กิฟก็ดันมีนัดทำรายงานกับเพื่อนซะงั้นกิฟเลยบอกให้ยูมาวันเสาร์แทนเพราะเป็นวันเกิดของเธอตัดมาวันเสาร์ยูมาที่ฐานลับตึกแถวที่ใช้ปั๊มเกมตามปกติแต่อยู่ๆพีทก็โยนเสื้อฮาวายให้แล้วก็พาขึ้นรถไปทะเลพร้อมกันทั้ง4คนซึ่งการมาทะเลครั้งนี้ก็เพราะว่าโฮมนัดกับลูกค้าชาวต่างชาติเอาไว้ก็เลยจะมาเที่ยวด้วยเลยหลังจากคุยธุระเสร็จทั้ง4คนก็เที่ยวกันแบบลืมวันลืมคืนช่วงเย็นยูเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าวันนี้เป็นวันเกิดของกิฟแถมกิฟยังโทรมาหาตั้ง5สายไม่ได้รับตอนนี้ยูหน้าชาไปหมดไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงต่อไปได้แต่สังสรรค์กับพวกพี่ๆจนตอนนี้เขาเมาสภาพเละเทะดูไม่ได้ตอนค่ำพอกลับมากรุงเทพยูรีบเอาเค้กไปเซอร์ไพรส์กิฟที่หน้าบ้านทันทีพร้อมกับบอกว่าช่วงนี้เขางานยุ่งกิฟที่มองยูเห็นแบบนั้นก็เลยถามว่าทำงานอะไรทำไมสภาพถึงเป็นแบบนี้ยูก็เลยอธิบายว่าเขาทำงานเกี่ยวกับการเล่นเกมปั๊ม rank แต่กิฟกลับไม่ได้คิดแบบนั้นเธอมองว่าการเล่นเกมปั๊ม rank มันไม่ควรเรียกว่างานเธอร้องไห้บอกกับยูว่าทำไมเหมือนไม่รู้สึกผิดเลยที่หายไปทั้งวันแบบนี้กิฟโกรธมากไล่ให้ยูกลับบ้านยูเดินตากฝนกลับมาถึงบ้านพอมาถึงเขาก็โดนพ่อบ่นอีกคนเพราะว่ายูหายไปทั้งวันไม่ได้ช่วยงานที่บ้านเลยพ่อถามยูว่าเรียนก็ไม่ยอมเรียนงานที่บ้านก็ไม่ช่วยทำยูจะเอายังไงกับชีวิตแต่ยูก็ไม่ยอมตอบตอนนี้ในหัวเขามีแต่ความสับสนไปหมดยูเดินขึ้นห้องพร้อมกับเสียงพ่อที่บ่นตามหลังไปแบบนั้นยูได้แต่นั่งดูคลิปของเขากับกิฟที่มีความสุขเป่าเค้กด้วยกันเมื่อปีที่แล้วโดยที่น้ำตาไหลเต็มหน้าวันต่อมาระหว่างที่ทำงานปั๊มแรงยูก็เหมือนคนเม่อๆลอยๆเล่นไม่ได้เรื่องจนพีทถึงกับหัวร้อนว่าพาเพื่อนแพ้กันหมดโฮมก็เลยพายูออกมาคุยด้วยบนดาดฟ้าว่าเป็นอะไรหรือเปล่าวันนี้ดูแปลกๆยูก็เลยเล่าให้ฟังว่าเขาทะเลาะกับแฟนเขาหางานทำมาทำงานนี้ก็เพื่อกิฟแต่กิฟไม่เข้าใจเขาเลยโฮมก็เลยสอนไปว่าต้องเลิกคาดหวังให้คนอื่นมาเข้าใจเราได้แล้วเราแค่เข้าใจตัวเองทำเพื่อตัวเองก็พออยู่ที่ได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกดีขึ้นกลับมาทำงานต่อได้เหมือนเดิมตอนเย็นหลังเลิกงานยูกลับมาบ้านก็เห็นพ่อของเขาล้มนอนลงอยู่ที่พื้นเขาตกใจมากรีบพาพ่อไปหาหมอทันทีหลังจากที่หมอตรวจแล้วก็สันนิษฐานว่าพ่อยูอาจจะเป็นโรคหัวใจต้องไปทำการตรวจต่อที่แผนกหัวใจ แต่พอยูก็กลัวจะเสียเงินเยอะก็เลยไม่ยอมไปตรวจให้ยูพากลับบ้านซะงั้นบนรถแท็กซี่ระหว่างทางกลับบ้านพอที่เห็นยูมีเงินจ่ายค่ารักษาให้ก็เลยถามว่าไปเอาเงินมาจากไหนยูบอกว่าเขารับจ้างเล่นเกมดูเหมือนพ่อจะเริ่มเข้าใจเขามากขึ้นแต่ก็ยังเป็นห่วงอยู่ดีว่าอาชีพนี้มันจะทำไปได้ตลอดไหมตอนค่ำโฮมมาหามาเฟียคนหนึ่งเพื่อยืมตังไปทำอะไรบางอย่าง1 ล้านบาทซึ่งจริงๆแล้วโฮมก็ติดหนี้มาเฟียคนนี้อยู่เยอะพอสมควรแต่เขาก็ยังกล้ามายืมอีกที่บ้านโฮมเป็นหนี้จนพ่อแม่ต้องหนีออกไปอยู่ต่างประเทศมีแค่ตัวเขาเท่านั้นที่พยายามหาทางใช้เงินก้อนนี้อยู่แต่มาเฟียก็ยังยอมให้โฮมยืมเงินไปแบบง่ายๆอีก1 ล้านบาทหลังจากนั้นโฮมก็เรียกประชุมทีมด่วนเงินที่โฮมยืมมา1 ล้านบาทเขาเอาไปซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่50เครื่องพอเขามีแผนจะหาเงินให้ได้มากกว่านี้โฮมบอกแผนที่เขาคิดเอาไว้ปกติแล้ว1 เดือนเราจะหาได้คนละ 50,000 บาทแต่ถ้าเรามี50คนเราจะหาได้ 500,000 บาทเขาจะแบ่งพนักงานปั๊มแรงออกเป็น2ฝ่ายก็คือฝ่ายแรงต่ำๆให้ไปหาเด็กที่พอมีฝีมือนิดหน่อยมาทำงานซึ่งยูก็มีไอเดียให้เด็กข้างบ้านไปชวนเพื่อนๆที่โรงเรียนมาทำโดยการยึดบัตรประชาชนไว้แลกกับโทรศัพท์พอทำงานเสร็จค่อยเอาโทรศัพท์มาคืนและรับเงินไปส่วนอีกฝ่ายแรงสูงๆโฮมจะให้พีทแฝงตัวเข้าไปแข่งอีสปอร์ตเพื่อไปดึงพวก pro player มาทำงานให้โดยจะให้ส่วนแบ่งพวกนั้น 30% ตั้งแต่วันนั้นงานก็เหมือนจะไปได้ดีไม่มีปัญหาอะไรจนวันหนึ่งอยู่ๆพีทก็เกิดฟอร์มตกเม่อเม่อเหมือนคนไม่อยากเล่นจนโดนโค้ชกับเพื่อนร่วมทีมในอีสปอร์ตต่อว่ามาทางฝั่งของทอยพอพีทไม่ค่อยว่างเธอก็มักจะชวนยูออกไปเที่ยวแล้วก็ไปกินข้าวเป็นเพื่อนจนพีทรู้สึกหึงนิดๆ1 อาทิตย์ผ่านไปอยู่ๆโค้ชก็โทรมาหาโฮมบอกว่าพีทไม่มาซ้อมทีมอีสปอร์ตหายไปหลายวันแล้วโฮมโดนด่าเป็นชุดเลยเพราะว่าโค้ชอุตส่าห์เชื่อใจโฮมโฮมเป็นคนฝากให้พีทเข้ามาหลังจากวางสายโฮมก็ให้ทอยโทรหาพีททันทีว่าไปอยู่ที่ไหนพอได้ความว่าอยู่ร้านเหล้าโฮมก็ไม่รอช้ารีบไปทันทีโฮมทำเหมือนจะเข้าใจถามไถ่พีทว่าเป็นยังไงเหนื่อยอะไรแต่ที่ไหนได้เขาบอกว่าพีทเห็นแก่ตัวพองานก็ลดให้เยอะกว่าคนอื่นแล้วจากสาเหตุที่พีทต้องไปซ้อมกับทีมแข่งถ้าพีทยังทำตัวมีปัญหาแบบนี้งานเราพังแน่ๆโฮมก็เลยสั่งให้พีทกลับไปซ้อมอย่าให้โค้ชไล่ออกพีทที่ได้ยินแบบนั้นก็โกรธมากที่ไม่มีใครเข้าใจเขาเลยและบอกว่าจะกลับไปซ้อมวันต่อมาที่ตึกแถวระหว่างที่คนอื่นนั่งปั๊มแรงกันอย่างจริงจังพีทก็ก่อเรื่องอีกแล้วเขามองไปที่ยูและพยายามจะกอดทอยพอคิดว่าทั้งสองคนแอบคุยกันทอยที่ทำงานอยู่ก็พยายามบอกให้พีทหยุดแต่พีทก็ไม่หยุดโฮมที่เห็นแบบนั้นก็เริ่มทนไม่ไหวเดินเข้าไปถามพีทว่าทำไมไม่ส่งงานแถมยังไม่ยอมกลับไปซ้อมอีกเหมือนว่าตอนนี้พีทจะหัวร้อนแบบสุดๆฟิวขาดโมโหลุกขึ้นทุบโต๊ะไปหลายทีจะเข้าไปใส่เดี่ยวกับโฮมแต่ทอยก็พยายามห้ามไว้และพาพีทขึ้นไปสงบสติตัวเองบนดาดฟ้าหลังจากนั้นโฮมก็เอามือถือของพีทมาให้ยูทำงานต่อยูบอกกับโฮมว่างานเขาเองก็แทบจะไม่ทันอยู่แล้วโฮมบอกว่ายูจะทำยูต้องทำและมันจะเสร็จพูดจบโฮมก็เดินออกไป นี่เป็นการมัดมือชกชัดๆมาทางฝั่งของพีทกับทอยบนดาดฟ้าตอนนี้พีทผ่านไปเรื่อยหาว่าทอยแอบคุยกับยูเขารู้ว่ายูชอบทอยทอยที่ตอนนี้ไม่อยากทะเลาะเพราะว่าทำงานก็เหนื่อยมากอยู่แล้วพยายามคุมสติตัวเองบอกให้พีทอารมณ์เย็นแล้วค่อยมาคุยกันส่วนทอยจะกลับลงไปทำงานพีทก็ด่าตามหลังว่าผู้หญิงขายบริการเพราะก่อนหน้านี้ทอยเคยขายบริการจริงๆเธอได้ยินแบบนั้นก็เจ็บมากไม่คิดว่าคนที่ตัวเองรักจะด่าเธอแบบนี้ทำได้เพียงแค่เก็บไว้ในใจคนเดียวแล้วเดินออกมาส่วนพีทก็ออกจากตึกแถวไปเที่ยวสถานบันเทิงต่อโดยที่ไม่รู้เลยว่าโฮมกำลังจ้างสาวคนหนึ่งไปหลอกพีทและพีทก็ดันไปเผลอโบบากับสาวคนนั้นเข้าเช้าวันต่อมาพีทก็เดินหน้าหงอยมาหาโฮมว่าให้ช่วยหาเงิน 500,000 ให้หน่อยเพราะสาวคนนั้นขู่ไว้ว่าจะแจ้งตำรวจจะจับพีทเข้าคุกข้อหาพรากผู้เยาว์พีทในวันนี้กลายเป็นหมาหงอยคนละคนกับเมื่อวานโฮมที่เห็นแบบนั้นก็เข้าแผนบอกว่าเขาช่วยได้แต่ขออย่างเดียวให้พีทกลับมาตั้งใจซ้อมและทำงานให้เสร็จก็พอซึ่งพีทก็รับปากอย่างไวไม่อิดออดเลยสักนิดตอนค่ำหลังจากที่พีทซ้อมกับทีมเสร็จเขาก็มาที่ตึกแถวต่อหยิบมือถือจากมือของยูมาทำต่อแบบไม่บอกไม่กล่าวระหว่างนั้นเองมาเฟียที่โฮมยืมเงินก็ส่งข้อความให้ลงมาเจอเขาหน่อยพอลงมาถึงก็ให้โฮมนั่งรถไปด้วยกันพร้อมกับถามว่าจะจ่ายเงินเขาตอนไหนโฮมก็เลยขอเป็นเดือนหน้าซึ่งมาเฟียก็ไม่ได้ว่าอะไรพร้อมกับไล่ให้โฮมลงจากรถไปซึ่งโฮมมันก็งงว่าจะพามันขับออกมาจากตึกแถวทำไมตรงนี้มีแต่ตึกร้างทำให้เขาต้องเดินกลับซะงั้นกลับมาทางพีทเขาพยายามจะง้อทอยโดยการไปส่งที่บ้านแต่พอไปถึงทอยก็บอกเลิกพีทซึ่งพีทก็โมโหมากด่าทอยไปชุดใหญ่แถมกระโดดถีบประตูหลังจากทอยเข้าห้องไปอีกด้วยตอนมืดโฮมโทรหาพีทให้ไปช่วยดูแก๊งเด็กปั๊มแรงของยูหน่อยพวกนั้นไม่ส่งงานมาเลยพอพีทแอบไปดูก็ปรากฏว่าเด็กข้างบ้านอยู่มันแอบไปรับงานเองรับเงินเองซะงั้นเช้าวันต่อมาพีทก็เลยลากเด็กข้างบ้านยูมาเค้นถามเอาซะร้องไห้ฉี่แทบแตกเลยทีเดียวทอยกับยูมาถึงพร้อมกันก็พยายามจะเข้าไปห้ามแต่ก็เกือบจะโดนลูกหลงไปด้วยพอพีทหาว่ายูเป็นพวกเดียวกับเด็กข้างบ้านระหว่างนั้นเองก็มีลูกค้าเจ้าใหญ่โทรเข้ามาว่ารหัสเกมของเขาโดนแบนต้องหารหัสใหม่ให้เขาเท่านั้นซึ่งรหัสที่โดนพวกนั้นเป็นแรงอันดับสูงสุดในเกมเลยทีเดียวมันยากมากๆการที่จะหาหรือทำให้ได้แต่ละอันโฮมก็เลยปล่อยเด็กข้างบ้านกลับไปก่อนแล้วก็หันมาเล็งที่พีทแทนพอรหัสของเจ้านี้พีทเป็นคนทำแต่พีทก็ไม่ยอมรับว่าเป็นเขาแถมโวยวายเล่นใหญ่จะออกจากทีมอีกด้วยพอโฮมถามว่าจะไปไหนพีทก็บอกว่าไม่ต้องเสือกแล้วก็รีบเดินออกไปหลังจากนั้นทั้ง3คนก็ต้องหาทางแก้ปัญหาเรื่องนี้ต่อเพราะในประเทศนี้การที่จะมีรหัสโหดๆแบบนั้นมันมีไม่กี่คนซึ่งยูก็คือหนึ่งในนั้นโฮมก็เลยเดินเข้าไปถามว่ายูจะเอารหัสให้ลูกค้าใช่ไหมยูที่ได้ยินแบบนั้นก็ทำได้แค่พยักหน้ายอมให้ไป และมันก็เป็นรหัสที่ยูรักมากๆสิ่งที่เกมเมอร์ห่วงมากที่สุดก็คือรหัสเกมของตัวเองตอนค่ำยูกับทอยมานั่งคุยกันปรับทุกข์กันเพราะว่าสิ่งที่เขาทำอยู่เริ่มไม่ค่อยสนุกแล้วทอยบอกว่าเธออยากไปเรียนต่อด้านศิลปะส่วนยูก็อยากไปสมัครแข่งทีมอีสปอร์ตตอนนี้กำลังมีทีมเปิดรับอยู่พอดีทอยที่ได้ยินแบบนั้นก็เลยพายูไปที่งานแข่งของทีมที่ยูจะสมัครเพื่อหาแรงบันดาลใจยูที่ได้เห็นก็ยิ่งอยากเป็นนักแข่งเข้าไปใหญ่หลังจากคืนนั้นทั้งสองคนเที่ยวกันเสร็จก็กลับมาโบ๊ะบะกันต่อเช้าวันต่อมาทอยถามโฮมว่ามีคนจะจ้างเพิ่มอีก4คนให้เธอปฏิเสธเลยไหมเพราะตอนนี้งานมันทำยังไงก็ไม่ทันไม่มี pro player อย่างพีทกับพวกอยู่แล้วแต่โฮมก็จะรับงานท่าเดียวเลยเขานั่งอ่านคอมเมนต์ในเพจรับปั๊มเกมของเขาโดนคนรีวิวด่าเต็มไปหมดว่าทำงานช้ามากขณะนั้นเองเขาก็ดันไปเห็น user หนึ่งมาแย่งลูกค้าซึ่งมันก็คือ user ที่พีทสร้างขึ้นมานั่นเองโฮมโมโหมากๆรีบเดินออกจากตึกเพื่อไปหาพีททันทีพอไปถึงเขาก็เอาเรื่องผู้หญิงคนนั้นมาอ้างให้พีทกลับไปทำงานแต่พีทดันรู้ความจริงซะแล้วเพราะว่าตอนนี้เขากำลังคบกับเธออยู่เธอก็เลยยอมบอกความจริงพีทตอนนี้โฮมหน้าแตกสุดๆยอมเดินออกจากร้านไปมาทางฝั่งของยูเขาไปคัดตัวนักกีฬาอีสปอร์ตมาแล้วเหลือแค่รอฟังประกาศผลช่วงบ่ายพ่อเขาก็เข้าโรงพยาบาลอีกแล้วหมอบอกว่าอาการตอนนี้ของพ่อยูไม่ดีนักถ้าแย่อีกต้องผ่าตัดใช้เงิน 2-3 แสนบาทยูที่ได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับหน้ามืดเลยแต่หาเงินจากไหนได้เยอะขนาดนั้นเขากลับบ้านมาเก็บกระเป๋าเพื่อเอาของไปให้พ่อที่นอนอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่ๆก็มีสายหนึ่งโทรเข้ามาประกาศข่าวดีว่ายูติดทีมอีสปอร์ตระหว่างที่ยูกำลังเดินทางไปเซ็นสัญญาที่ห้องฝึกซ้อมเขาก็เห็นเด็กข้างบ้านทำตัวลับๆล่อๆแอบหยิบครีมไปทำอะไรสักอย่างพอยูตะโกนถามมันก็รีบวิ่งหนีไปซะงั้นตัดมาตอนเย็นยูกำลังซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมอยู่ๆคนในทีมก็คุยกันถึงข่าวที่พีทรถคว่ำบาดเจ็บอยู่ตอนนี้ยูที่ได้ยินแบบนั้นก็เหมือนคิดอะไรได้รีบไปหาเด็กข้างบ้านทันทีและถามว่าเอาครีมไปตัดสายเบรกของรถพีทใช่ไหมเด็กข้างบ้านก็เลยสารภาพทางน้ำตาว่าโฮมเป็นคนสั่งยูก็เลยรีบเอาเรื่องนี้ไปบอกทอยและนัดไปเจอกันที่ตึกแถวพอโฮมมาถึงทั้งสองคนก็ลุมโฮมใหญ่ว่าทำไมถึงทำแบบนั้นพวกเขาจะลาออกไม่ทำงานนี้แล้วแต่โฮมก็เอางานที่เพิ่งไปรับมาเสนอทั้งคู่ว่ามันได้เงินถึง2เท่าเลยทอยที่ไม่สนใจยังไงก็จะเลิกทำแน่ๆโฮมก็เลยดูถูกทอยสารพัดจนร้องไห้ทอยพยายามดึงแขนชวนยูออกไปแต่เหมือนว่าตอนนี้ยูเริ่มสนใจเงินซะแล้วเพราะพ่อของเขากำลังจะผ่าตัดทำให้ยูไม่ยอมเดินออกไปปล่อยให้ทอยออกไปคนเดียวหลังจากนั้นยูก็เสนอว่าเขาต้องการเงิน 200,000 บาทภายในเดือนนี้ถ้าหาให้เขาได้เขาจะทำโฮมก็เลยบอกว่าเขาหาให้ได้แต่ยูมีปัญญาทำไหมต้องปั๊มแรงสูงสุดในเกมภายในเวลา2อาทิตย์คนละ10รหัสยูที่ได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับช็อกไปเลยแต่ตังก็อยากได้ โฮมก็เลยมีแผนที่ง่ายกว่านั้น ถ้าอยากได้ตังค์ให้รับไปก่อน ปั๊มทั้งวันทั้งคืน ถ้าอยากเหนื่อยน้อยลงก็หาคนมาช่วยทำแค่นั้นเอง ยูก็เลยมีความคิดในหัว ว่าจะลองไปเสนอเพื่อนร่วมทีมดู แต่เขาก็ไม่กล้า จริงๆแล้วการทำ 20 รหัสภายในเวลา 2 อาทิตย์ มันเหมือนจะเป็นไปไม่ได้เลย แต่ในที่สุดทั้งสองคนก็ทำได้ โฮมไม่ยอมหยุดแค่นั้น ใครคิดที่จะเลิกทำงานกับเขา เขาจะกลั่นแกล้งทุกทาง พีทตอนนี้รถคว่ำส่วนทอยก็โดนแอบถ่ายเอาคลิปไปปล่อย จนเธออายคนมากๆ ต้องตัดผมสั้นเปลี่ยนแปลงตัวเองให้คนจำไม่ได้ อยู่ที่ตอนนี้ได้เงินแล้วเขาก็คิดที่จะเลิก ก็เลยหาวิธีหยุดโฮม โดยการขอข้อมูลทั้งหมดกับทอยเพื่อเอาไปแฉ แต่ผลกระทบที่ตามมา ยูน่าจะต้องได้ออกจากทีมอีสปอร์ตที่เขารัก ซึ่งยูก็รู้ผลที่ตามมาอย่างดี เช้าวันต่อมายูเข้าไปเอาเงินค่าจ้าง แต่โฮมก็ขอให้ยูทำต่ออีก 10 รหัส ซึ่งยูก็ไม่ยอมทำ โฮมก็เลยขู่ว่าทีมแข่งอีสปอร์ตของยูยังไม่รู้ใช่ไหม ว่ามารับจ้างปั๊ม rank ยูก็ถามว่านี่คือการขู่เขาหรอ พูดจบยูก็เดินออกไป เขามาเฝ้าพ่อที่โรงพยาบาล ตอนนี้ทั้งสองคนพ่อลูกคุยกันเข้าใจมากขึ้น ยูเอาเรื่องนี้มาปรึกษากับพ่อที่เขาจะเลิกทำ พ่อเลยบอกให้ยูกล้ารับผลที่ตามมาให้ได้ ซึ่งยูก็โอเค และสิ่งที่ยูจะทำต่อไปนี้เพื่อเอาคืน ก็คือออกมาแฉรายชื่อคนที่จ้างปั๊ม rank ทั้งหมดทำให้รหัสพวกนั้นนับพันนับหมื่นไอดีโดนแบนและออกเป็นข่าวดังใหญ่โต มาทางฝั่งของโฮมตอนนี้เขาอยู่ไม่ได้แล้วเพราะมีลูกค้าหมายหัวไว้เยอะ โฮมพยายามหนีแต่ก็หนีไม่รอด นอนจมกองบาทาไป หลังจากเหตุการณ์ในวันนั้นผ่านไป1 เดือน พีทหายกลับมาเป็นปกติแล้ว และไม่ได้กลับไปเล่นเกมอีกพลอยก็ออกเดินทางไปทั่วอยู่ตัวคนเดียวแบบหลบๆซ่อนๆ ไม่อยากให้ใครเห็น ส่วนโฮมก็โดนแก๊งมาเฟียตามไล่ตืบซ้ำแล้วซ้ำอีก ส่วนยูเขาก็โตขึ้น กลายเป็นเสาหลักที่ดูแลพ่อ และดูแลกิจการถ่ายเอกสารของบ้านแทนพ่อ จบลงไปแล้วสำหรับอาชญาเกม เป็นยังไงกันบ้าง ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ และอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากช่องเรา บ๊ายบาย